สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ไม่มีเรื่องอะไรละคุยเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ เมื่อสองสามวันผมก็ได้ดู YouTube ช่องใหญ่ที่ว่าคุณคำมอด มาสมัครหลังเวทีกับบอสโจ ที่คุยกับยายแหลม นะ คุณคำมอดนี่สมัยก่อนก็ดังน่าดูเหมือนกันนะครับ ที่อยู่กับวง คุณนกน้อยอุไรพรนะ เมื่อก่อนเขาก็มี ใครมั่งล่ะยายแหลมปอยฝ้ายยายจื้นนี่ คำมอด แล้วก็ ยายยง นั่น โอ้โห สมัยก่อนนี่ดังระเบิดเถิดเทิงเหมือนกัน <laughs> ระเบิดเถิดเทิงเหมือนกันนะ ทีมงานตลกนะสมัยก่อนนี่โอ้โห หัวเราะกันท้องคัดท้องแข็งเลยนะ ก็ มีอุปสรรคกับชีวิตนิดหน่อยนะ คนเรามันไม่แน่ไม่นอนนะชีวิตนะ ก็ทำงานทำการไปก็ มี อุปสรรคนะ แล้วก็มาสมัคร กับบอสโจ นะ แล้วก็คุยเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมานะ คุณคำมอดก็เล่าชีวิตที่ผ่านมา ขับรถแบ็คโฮหรืออะไรแบบเนี้ยทำงานทำการ บางครั้งเงินไม่มีจะให้ลูกไปกินโรงเรียนต้องให้ลูกหยุดเรียนนะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนนะ เห็นไหม คิดอะไรไม่ออกก็ คิดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะบ้านหลังใหญ่นะ ที่ว่าให้คนมา พักพิงอาศัย นะ กันแดดกันลมกันฝนนะ บ้านหลังใหญ่ มันเป็นบ้านอบอุ่น ใครๆเขาก็อยากจะมาอยู่นะบ้านหลังนี้ มันมีความสุขอะอยู่แล้วอะนะ ก็ บอสโจก็เหมือนหัวหน้าครอบครัว นะ ซ้อนุชก็เป็นแม่บ้านนะ นะ นี่เข้มแข็งอดทน นะ คุณคำมอดก็เล่า ชีวิตนะโอ้แต่สมัยก่อนนี่เขาดังจริงๆนะครับคุณคำมอดนี่ก็เหมือน ออกอัลบั้มเพลงด้วยนะแต่ร้องเพลงดีนะครับ ร้องเพลงเพราะด้วยเมื่อก่อนนะโอ้โห แล้วก็คุณปอยฝ้าย นะคุณยายแหลมนี่ ยายยง นี่ นะ สมัยก่อนนะเขาครบทีมเลย เล่นกันท้องคัดท้องแข็งเลยหัวเราะกันนะ บางคนนะไปดูวงดนตรีของคุณนกน้อยอุไรพรนะ บางคนก็ตั้งใจจะไปดูตลกโดยเฉพาะเลย โอ้ยตลกจริงๆสมัยก่อนโอ้ ผมก็ได้ดูซื้อซีดีมาดูมั่งวิดีโอมาดูมั่งนะสมัยก่อนนะ ดังจริงๆนะสมัยก่อนนะเขาก็ ระดับหนึ่งนั่นแหละนะคุณคำมอดคุณปอยฝ้ายอะไรพวกเนี้ย ทุกคนนะ ไอ้เรื่องยายแหลมเขาก็มาคุยกับบอสโจ จะมาขออยู่ด้วยมาขอทำงานด้วยนะ ชีวิตมันก็ต้องดิ้นรนไป นะ ก็ หันซ้ายหันขวานะ แล้วก็บึ่งมาหาบอสโจมาคุยกันหลังเวที กับยายแหลม คุยกัน ว่าจะเอายังไง ไปยังไงมายังไงบอสโจเขาก็ถามไทย ไปยังไงมายังไงนะแล้วก็ มานี่ก็ มี บอกคุณ แม่นกน้อยหรือยังอะไรหรือยังอย่างเงี้ย นั่น บอสโจเขาก็เป็นห่วงนะ แต่ใครเขาอยากจะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาอยู่แล้วมันอบอุ่น ลูกเล็กเด็กแดงโอ้ ดาหน้ากันเข้ามาเลยนะ มาอยู่แล้วมีความสุขนะ FC ทุกคนก็ต้อนรับหมดใครมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ มากน้อยอะไรเขามีน้ำใจให้กันทั้งนั้นนะ ไม่ว่าคนนู้นคนนี้ใครจะมาอยู่เขาอ้าแขนรับกัน FC เพราะว่า อยู่กัน เหมือนพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายนะอยู่กัน ก็ให้การต้อนรับกันอย่างอบอุ่นแหละ ใครมาพักบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ใครๆเขาก็ต้อนรับทั้งนั้น FC นะ ไม่มีรังเกียจเดียดฉันอะไรหรอก จะเด็กจะ หนุ่มจะสาวจะเฒ่าจะอะไรเขาต้อนรับหมดมานะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าต้อนรับหมดทุกคนนะเขาก็ดูว่าคนนู้นคนนี้เป็นยังไง ไม่ใช่ว่าต้อนรับทุกคนทุกคน เขาก็ดูนะ พอจะรับได้พอจะช่วยเหลือกันได้นะ หลบร้อนมาพึ่งเย็นก็ นั่น ผมก็ภูมิใจนะว่าคุณคำมอดก็ยังนึกถึง สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าบ้านหลังนี้มันก็ให้ความอบอุ่นนะ ยากดีมีจนอะไรก็มาคุยกันก่อนนะ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีมันจะยังไงก็ เพราะว่าบอสโจนี่เขาฟ้างใจใหญ่นะ น้ำใจนี่เขางามเลยแหละนะบ้านเนี้ย บ้านสาวน้อยเนี่ยโอ้โหน้ำใจเขางาม พูดง่ายๆทุกคนก็เห็นนะ ใครจะมาจะอะไรเนี่ยเขาก็ เห็นกันทุกคน เขาก็ถ่ายให้ดูกันทุกวันทุกวัน เล่นกันไม่มีวันหยุดวันพักอะนอนกันบนรถในรถกันนะ บางทีก็รีบขนของเสร็จก็นู่นบึงไป100 200 300 โลเขาก็ไปแล้วก็ไปพักหนึ่งแล้วก็ผู้ จัดตั้งเวทีผู้คอนวอยเขาก็เตรียมตั้งเวทีเขาก็ไปพักไปนอนนู่นแหละเขาก็เดินทางกลางคืนไป นะเล่นที่ไหนที่ไหนใกล้ไกลเขาก็ไป พักนอนในรถมั่งอะไรมั่ง ไปถึงงานก็ นอนกันสักพักแล้วก็ตั้งเวที แล้วก็ลูกวงก็ ทยอยกันไปทยอยกันไปนะ ถ้าไม่ติดงานติดการอะไรก็ อย่างอุ๋งอิงบอสโจนี่เขาก็ ตั้งถ่ายทำทีวีอะไรงานทีวีเขาก็มานะ คิวงานทีวีถ่ายทีวีถ่ายพรีเซนเตอร์นะแพ็คคู่เดี๋ยวค่อยคุยกัน เรื่องแพ็คคู่ พ่อลูกคู่นี้นะ ไปถ่ายเอ็มไออะไรนะพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์นะ นี่ก็ คง ผมประทับใจซ้อนุชอยู่อย่างเดียวบอสโจ คุยกับ คุณคำมอด คุณยายแหลม นะ คุยก็ปรึกษาถามสารทุกข์สุขดิบนะ ไปยังไงมายังไงถึงได้ว่ามาคิดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณคำมอดก็บอกอยากจะมาอยู่ด้วยอยากจะมาทำงานนะ อยากจะมาทำงานด้วย กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะ คุยไปคุยมาซ้อนุชเดินมานะ บอสโจเขาก็ถาม ซอว่าไง นะ นั่น พอโจเห็นซ้อนุชก็เดินออกมา ซ้อนุชตอบว่าไงรู้ไหม บอกมาแล้วก็รับไปสินะ จบ คำเดียวรู้เรื่องเลยซ้อนุชบอกอนุมัติจบ นะ รับ ก็รับไว้ ก็ดีใจกับคุณกำมอดด้วยว่า ว่าได้มาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ช่วยกันนะ อันไหนหนักอันไหนเบาอะไรเราพอ จะช่วยได้ก็แบ่งเบาภาระกันคนละนิดคนละหน่อยนะ หน้าที่ใครหน้าที่มันนะ ก็จะช่วยกัน ดูน้ำใจซ้อนุชนะ แค่บอสโจถามอ่ะ ว่าไง ก็ไม่ได้ว่าไงอ่ะพูด มาแล้วก็รับ จบเลย <laughs> คุยกันมาต้องพักใหญ่ยังไม่รู้เลยว่าจะรับไม่รับ <coughs> ซ้อนุชพูดคำเดียวจบ รู้เรื่องเลยโอ้โห โอ้ย บอกก็รับสิ <coughs> นี่ดูใจเขาด้วย นะ คนเราเป็นผู้บริหารงานนะ เป็นอยู่กับเงินกับทองอ่ะเงินรับมาเท่าเดิม ลูกวงเข้ามาเราก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นไปอีกเงินที่รับมามันก็ เหลือน้อยลงมาอีกใช่ไหมแต่เขาไม่ได้คิดว่าจะได้มากได้น้อยใช่ไหม ใครมา ก็ เขานึกถึงเราว่าเรานี่มัน เป็นบ้านหลังใหญ่พอจะพึ่งพิงพักอาศัยอยู่ได้มั่งก็ เขามาแล้วก็รับนะ เรื่องค่าตัวค่าอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันก็รับแล้ว <laughs> ก็รับกันแล้วนะ นะ ก็ดีใจด้วยว่าได้งานได้การทำแล้วนะ สมัยก่อนผมก็ติดตาม พวกยายแหลมพวก เนี่ยคำมอดยายยงยายจื้นยาย ไอ้ ปอยฝ้ายคุณปอยฝ้ายอะไรเนี่ยเมื่อก่อนก็ติดตามทางนั้นแหละ มันก็สนุกเฮฮา นะเป็นตลก คำมอดเนี่ยร้องเพลงเพราะนะ มาแล้วก็ดีใจด้วยนะ คุยกัน ครึ่งค่อนวันนะ ซ้อนุชเดินผ่านแวบเดียวแล้วรับเลย <laughs> พูดคำเดียวแล้วมาแล้วก็รับเลย ดูสิ นะ เดี๋ยวเราก็ จะค่อยๆพัฒนานะตัวผมอ่ะการพูดกับอะไรมันอย่างว่าเรามันช่องเล็กๆนะ ก็เรารักเราอะไรแล้วก็ทำของเราไป ได้คุยไปวันหลังเดี๋ยวก็ค่อยไลฟ์สดนะ นะรักทุกคนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่รักทุกคน ดูทุกวันนะ เสพติดซะแล้วนะ โอ้ ไปทำกระบอกนี่เขาไม่รับแล้วโอ้นี่ติดงอมแงมจัดเลย <laughs> ทำกระบอกก็ไม่รับผมแล้วเขาว่าโอ้คุณนี่ติดเข้ามันในสายเลือดแล้ว <laughs> บอกเสพติด ทำกระบอกเขาไม่รับแล้วเนี่ยมันเสพติดเข้าในเส้นเลือดแล้ว <laughs> เสพติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันรักคนมันรักมันชอบทำยังไงมันก็ นิดนึงก็ขอให้ได้ดูได้ชมนะ ว่างชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องดูละครึ่งชั่วโมงหรืออะไรแวบนั่งรถนั่งเรืออะไรก็เปิดดูก่อนละ ช่องนู้นช่องนี้บางครั้งก็ไม่ได้ไปคอมเมนต์หรอกแต่ก็ กดให้เขานะ ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์หรอก เพราะเรา บางครั้งเราก็ยังไม่ค่อยกล้าไปคอมเมนต์ของเก่าเท่าไหร่นะ เรามันช่องเล็กๆนะ แต่เรารัก ถึงจะเล็กแต่ก็รักนะ นะ ชอบติดตามตลอดนะไม่ว่าใครเข้ามานะ ใครเข้ามาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็ยินดีหมดนะ เราก็สนับสนุน เราก็ติดตาม คือว่าเราติดตามนี่เหมือนเราดูบ้านใหญ่ดูทุกวันทุกวันแล้วก็ใครเข้ามาใหม่ก็เหมือนลูกเล็กนะเหมือนคนเล็ก มันก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยพี่ก็โตขึ้นไปคนเข้ามาใหม่มันก็นี่พูดถึงเด็กๆนะครับ เข้ามาก็พัฒนาฝีมือกันนะ เหมือนมายังไงล่ะ ก็เราอยู่บ้านเราก็ยังไม่เป็นอะไรใช่ไหม พอมี ร้องเพลงเสียงดีเสียงอะไรก็ มาลองมาสมัครดูนะ ถ้ามันใช้ได้เดี๋ยวเขาก็รับนะใช้ไม่ได้เราก็ ถ้าเขาไม่รับเราก็ไปฝึกใหม่นะไปฝึกร้องรำทำเพลงให้มันคล่องนะ แล้วค่อยมาใหม่เขาต้อนรับตลอดนะ ทุกวันก็จะต้องมีการมาสมัครหลังเวทีนี้ทุกงานนะ ทุกงานต้องมีคนมาสมัคร มากน้อยอะไรก็ต้องมีมาเรื่อยนะ ไม่ว่าคน ลูกเล็กเด็กแดงก็มากัน หนุ่มสาวก็มากันนะ มาได้มาได้เขาก็รับ มันอบอุ่นอ่ะมาเขาก็อ้าแขนรับ มาคุยกันนะ ต้อนรับขับสู้เขาก็มาคุยกันก่อนหลังเวที มันไปยังไงมายังไงนะ คุณจะร้องเพลงแนวไหนอะไรก็ไปร้องลองร้องดูนะ บางช่วงบางตอนเขาก็รับ แดนเซอร์นะ พวกเต้นพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกลำ บางช่วงเขาก็ รับเราก็มาดูได้ว่าเราพอจะ เต้นได้ลำได้เราก็ลองมาสมัครแล้วก็มาฝึก นะ เขาก็มี เป็นแผนกแผนกไป นะ ขอบคุณมากครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ยินดีกับคุณคำมอดด้วยนะครับ ซ้อนุชพูดคำเดียว นะก็รับสิ จบเลยแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ คุณคำมอดมานี่ก็เหมือน